ในที่สุด Suzuki Fronx ก็ได้ทำตลาดอย่างเป็นทางการ อยากรู้ใช่ไหมว่ารุ่น GL กับ GLX ต่างกันตรงไหน ชมได้เลย เริ่มกันที่รุ่น GL กับ GLX มาดูกันว่าเติม X ตัวเดียวได้อะไรเพิ่มมาบ้าง บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ออปชั่นแน่นอน เริ่มจากกระจกตัวรถที่สามารถตัดแสง UV ได้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่ติดฟิล์มปุ๊บ ก็สามารถกันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าออปชันนี้อาจไม่มีผลอะไร เพราะบางศูนย์นั้นอาจจะแถมฟิล์มกรองแสงก็เป็นได้ หรือถ้าเกิดไม่แถมก็ไปติดข้างนอกได้ ซึ่งจะมีให้เลือกหลายแบรนด์เลยทีเดียว กระจกมองข้างแค่ปรับกับพับไฟฟ้ามันยังไม่พอ มันต้องสามารถต้องพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถทันที ซึ่งมีข้อดีที่ว่าสามารถ save พื้นที่ได้ให้คนอื่นนั้นเดินเมื่อช่องจอดนั้นมันแคบแต่จากที่เคยขับ Ertiga และ XL7 Mild Hybrid ทั้งคู่ พบว่าออปชันนี้มันยังมีปัญหาเรื่องความเสถียรที่บางจังหวะมันไม่พับเก็บให้ ต้องลุ้นกันว่าเขาปรับให้เสถียรขึ้นหรือเปล่า แม้ว่ารุ่นเริ่มต้นก็จะมีการตกแต่งชายล่างและราวหลังคาด้วยสีดำ แต่รุ่นที่แพงขึ้นมาหน่อยก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงิน ซึ่งทำให้ตัวรถดูหรูหรายิ่งขึ้น แต่ถ้ามองโลกในแง่ดี รุ่นเริ่มต้นเขาก็ให้ราวหลังคาแล้ว ซึ่ง crossover บางรุ่นนั้นมันยังไม่ให้เลยซะด้วยซ้ำต้องไปหาติดเอง ซึ่งมันก็ต่างกรรมต่างวาระแล้วเนาะ ฝั่งเครื่องเสียงแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับจอสัมผัส ในรุ่นเริ่มต้นจะมีขนาด 7 นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัวแพงจะมีการอัปเกรดเป็น 9 นิ้ว และที่สำคัญดีไซน์ตัวกรอบนั้นมันจะสวยกว่ากันเห็นๆเลย แต่ทั้งนี้ก็มาพร้อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto กันทั้งคู่ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครชอบจอสไตล์ไหนก็เลือกกันได้เลยครับ ส่วนตัวลำโพงพื้นฐานยังไงให้มาครบ 4 ตัวหน้าหลังอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรุ่นแพงกว่าอย่าง GLX จะได้ลำโพง tweeter เป็น 6 ตำแหน่ง เพื่อให้ระบบเสียงนั้นโอเคยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศในรุ่น GLX ก็จะมาพร้อมกับ Air Auto แม้จะไม่แยกฝั่งแต่อย่างน้อยให้มาครบทุกฟังก์ชัน ทั้งฮีเตอร์ ไล่ฝ้าหน้าหลัง และการปรับทิศทางลม แต่ใช่ว่า Air Manual จะน่าเกลียด เพราะว่างวดนี้ก็จะได้เป็นแบบจอดิจิตอลเหมือนกัน แต่ฟังก์ชันออโต้นั้นกลับถูกถอดออกไป เรียกได้ว่าแม้ฟังก์ชันจะลด แต่หน้าตานั้นก็จะดูไฮโซเท่าเทียมกัน มาที่พวงมาลัยถึงแม้ว่าจะได้ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงกันทั่วหน้า แต่วัสดุที่หุ้มนั้นก็จะมาเป็นแบบหนัง ซึ่งก็จะมีข้อดีที่จับกระชับ และมันดูหรูหรา ซึ่งถ้าใครถอยรุ่นเริ่มต้นแล้วอยากได้แล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนั่นก็คือเปลี่ยนพวงมาลัยทั้งวงเลย ซึ่งจะได้เปรียบตรงที่ไม่ใช่แค่พวงมาลัยหุ้มหนังเท่านั้น ปุ่มมัลติฟังก์ชันก็จะได้เพิ่มหรือลดขึ้นอยู่กับตัววงพวงมาลัย หนึ่งในนั้นก็คือระบบ Cruise Control นั่นเอง ซึ่งมีข้อดีที่ว่าเวลาขับทางไกลและขี้เกียจเหยียบคันเร่ง สามารถตั้งล็อกความเร็วได้ แต่ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่ฉลาดเท่ากับรุ่นท็อปสุดๆ ที่จะมาเป็นแบบแปรผัน อันนี้สปอยไว้เลยนะ เช่นเดียวกับแป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย Paddle Shift ที่สามารถควบคุมจังหวะเกียร์ได้ตามใจชอบ บอกเลยว่าในรุ่นเริ่มต้นนั้น จังหวะเกียร์มันน้อยกว่าเกียร์ออโต้ ซึ่งถ้าเกิดจังหวะน้อยมันจะตบไม่มัน ดังนั้นต้องมีจังหวะเยอะๆไว้ ถึงจะขับสนุกจริงไหมล่ะ ตัวมาตรวัดในรุ่นเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับจอแบบ segment นั่นก็คือแบ่งเป็นล็อกๆเลยว่าจะบอกข้อมูลอะไร ซึ่งมีทั้งชั้นบนสุดที่เป็นนาฬิกาและอุณหภูมิภายนอก ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ จอแสดงผลการขับขี่ และปริมาณน้ำมัน แต่ถ้าเป็นตัวแพงกว่าก็จะมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบสี ซึ่งตัวกราฟิกนั้นจะสวยงามยิ่งขึ้น แถมยังสามารถบอกข้อมูลได้มากกว่า ทั้งการเหยียบการเร่งตลอดจนตำแหน่งของตัวรถว่าแรงโน้มถ่วงไปในทางไหนอีกด้วยตัวกุญแจในรุ่น GL ก็จะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทดีไซน์แบบที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ถ้าเป็นตัวแพงแล้วก็จะมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะที่มีขนาดกระทัดรัด และที่สำคัญมีปุ่มสตาร์ทมาให้ และพอเราลืมกุญแจปุ๊บก็จะมีเสียงล็อกมาให้ครบ แม้ว่าตัวกุญแจนั้นก็จะดูล้าสมัย แต่เวลาซ่อมแล้วก็มันซ่อมง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเกิดออปชันนี้จำเป็นแล้วก็สามารถไปได้รุ่นแพงกว่าก็ย่อมได้เช่นกัน ส่วนแผงบังแดดก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ แต่ที่น่าทึ่งก็คือกระจกที่ว่าคือกระจกจริงๆครับ แม้แต่ฝาปิดก็ไม่ให้ ไม่ต้องไปพูดถึงไฟส่องสว่างครับ ยังไงก็ไม่มี แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วก็สามารถทำได้ครับ ไปเอาของ Swift หรือรุ่นอื่นๆมาใส่ก็ทำได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ต้องมาหาก่อนว่าตัว part นั้นสามารถเบิกได้ที่ไหน ขุมพลังตัว GL เป็นแบบเบนซินล้วน Dual Jet กำลังอยู่ที่ 105 แรงม้า แรงบิด 138 นิวตันเมตร สเปคไทยจะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ส่วนตัว Mild Hybrid ก็จะมีการเปลี่ยนรหัสใหม่จาก K15B เป็น K15C ซึ่งมีมอเตอร์ 3.1 แรงม้า แรงบิด 60 นิวตันเมตร ส่งผลให้กำลังเครื่องยนต์ลดลงเหลือ 101 แรงม้า แรงบิด 135 นิวตันเมตร ส่วนเกียร์อัตโนมัติจะถูกอัปเกรดเป็นแบบ 6 จังหวะ เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นและสนุกยิ่งขึ้น และมีของแถมพิเศษสำหรับรุ่น Mild Hybrid อย่าง Idling Stop หรือก็คือฟังก์ชันเหยียบเบรกและเครื่องดับนั่นเอง แม้จะช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมัน แต่การออกตัวนั้นอาจจะเสียจังหวะหน่อย จึงทำให้หลายคนต้องหาทางปิดกันไปแถวเลย เอาล่ะ แล้วเมื่อเรารู้กันแล้วว่าจาก GL เป็น GLX นั้นปรับของกันหลายสิบรายการกันเลย มาดูกันว่าถ้าเป็น GLX แล้วมีคำว่า plus เพิ่มเข้ามาจะให้อะไรบ้าง เริ่มกันที่ Suzuki Safety Support หรือก็คือ ADAS ตามแบบฉบับของ Suzuki เอง ที่แม้ว่าจะเป็นรุ่นแรกในไทยที่ได้มา แต่อย่างน้อยฟังก์ชันก็แน่น ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทุกระดับ เตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งเสียงเตือน พวงมาลัยช่วย ระบบป้องกันรถส่าย และล็อกรถเข้าเลน ไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติ ตลอดจนระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลัง เช่นเดียวกับกล้องมองภาพรอบคันที่ให้เป็นรุ่นแรกในไทยเหมือนกันเลย และแน่นอนว่าสามารถปรับภาพได้หลายมุมมอง ผมเชื่อเลยว่าพอเห็นคำว่า GLX Plus ปุ๊บ หลายคนก็คิดว่าเพิ่มแค่ระบบความปลอดภัยอย่างเดียวหรือเปล่า มันไม่ใช่ครับ เพราะ Suzuki ก็มี Head Up Display หรือก็คือมาตรวัดเสริมบนกระจกติดตั้งมาให้ แม้ว่าฟังก์ชันนั้นจะใกล้เคียงกัน เพราะแสดงผลทั้งวัดรอบ วัดความเร็ว ตำแหน่งเกียร์ และนาฬิกา แม้บอกข้อมูลไม่เยอะเท่ามาตรวัดจริงๆ แต่อย่างน้อยขณะขับขี่ก็ช่วยมองเห็นได้โอเคอยู่ ขณะที่ตัวอื่นๆ ก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย LED เพียงแค่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่านั้น ซึ่งตรงกลางจะไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นตัวแพงสุดอย่าง GLX Plus ก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย Full LED เลย ซึ่งก็จะมาเป็นแบบ 777 ที่ดูสวยงามและอลังการยิ่งขึ้น ขณะที่ส่วนอื่นจะมีการตกแต่งสีเงินในตัวแพง แต่ตรงกันข้ามกับล้อครับ เพราะตัวเริ่มต้นนั้นก็จะมีการปัดเงาเป็นแบบ two-tone มาให้ แต่ในขณะเดียวกันรุ่น GLX Plus ก็จะมาพร้อมกับล้อสีดำที่ดูดุดัน ดูเหมือนว่า character ล้อของ Fronx นี่มันก็ชวนสับสนได้ง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย เพียงแค่ว่าจะเป็นสีดำหรือสี two-tone มันก็ขึ้นกับแต่ละประเทศจริงๆ ในรุ่นท็อปสุดแดชบอร์ดก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมาให้ เพียงแค่วางโทรศัพท์ปุ๊บก็ชาร์จได้เลยทันที แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นกลับเป็นช่องวางโทรศัพท์แบบธรรมดาธรรมดานั่นเอง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ล้ำยุค แต่หลายคนนั้นอาจคิดถึงแบบนี้กัน เพราะกำลังชาร์จนั้นอาจไม่พอก็เป็นได้ แต่ถึงกระนั้นคุณต้องไปลองชาร์จด้วยตัวคุณเองว่าที่ชาร์จแบบนี้มันโอเคหรือเปล่า มาถึงออปชั่นจุกจิกแต่ make sense อย่างไฟบนเก๊ะเก็บของ แน่นอนว่าคนเรานั้นอาจจะต้องใช้ชีวิตบนรถทั้งกลางวันและกลางคืน และเวลาหาของนั้นถ้าเกิดไม่มีไฟมันก็ลำบากหน่อย ดังนั้นจึงต้องมีการติดตั้งไฟในรุ่นท็อปเพื่อให้หาของได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนมือจับประตูนั้นถ้าเป็นตัวแพงสุดก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียม แม้จะเป็นออปชั่นเล็กๆ แต่ก็สามารถทำให้ตัวรถนั้นดูหรูหราขึ้น ซึ่งรุ่นอื่นนั้นถ้าเกิดอยากได้ก็เบิก part มาได้เลยนะครับ มาดูที่ปัดน้ำฝนกันบ้าง ตัวท็อปสุดก็จะสามารถตั้งเวลาได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เรียกได้ว่าความเร็วนั้นสามารถควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสที่วงแหวนปรับตั้งเวลานั่นแหละครับ ส่วนคอพวงมาลัยจากเดิมนั้นที่สามารถปรับแค่สูงต่ำเท่านั้น งวดนี้จะสามารถปรับใกล้ไกลได้อีกด้วย ซึ่งออปชันนี้เหมาะสำหรับคนแขนสั้น แต่พอมีออปชันแบบนี้ปุ๊บ สามารถยืดเข้ามาและขับได้อย่างสบายเลย ส่วนตัวเบาะนั่งก็จะมาเป็นแบบผ้าสลับหนัง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หุ้มหนังเต็มร้อย แต่อย่างน้อยทำให้ภายในห้องโดยสารนั้นดูดีได้อีก สีตัวรถแน่นอนว่ารุ่นท็อปสุดจะเปิดโอกาสให้เลือกสี two-tone ได้ถึง 3 เฉด ทั้งสีขาว สีเบจ และสีฟ้าที่ส่งให้กับรุ่นนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดอยากได้สีเดียวตลอดทั้งคันแล้วก็สามารถเลือกได้เช่นกัน ทั้งขาว ดำ เงิน เทา และเบจนั่นเองสำหรับราคาจำหน่ายก็จะมีดังต่อไปนี้ ณ เวลาที่ลงเสียงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีราคาพิเศษโผล่มาหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้ามีเดี๋ยวขึ้นข้อความให้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ แต่ณเวลานี้อาจจะหายากสักหน่อย เพราะว่าบางจังหวัดนั้นก็ไปขายแบรนด์อื่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องดูโรดโชว์ตามอีเวนต์หรือห้างต่างๆก็แล้วกัน แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาคุยกันในภายหลังครับ